สวัสดีครับ วันนี้บิวซังก็จะมามีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ คือว่าทุกคนจำแม่นางปากกระเป้าได้ใช่ไหมก็คือเป็นหนึ่งในแก๊งบิวซังนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเขาก็ทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านขายรองเท้ายี่ห้อตุ๊ด ที่เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยมาก วันนี้แม่นางปากเป้าไปเจออะไรบางอย่างกับพฤติกรรมคนไทยที่ไม่พึงประสงค์ อยากจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อ่ะเล่าซิมีอะไรบ้าง
ก็วันนั้นลูกค้าคนไทย
อ่ะฮะ
คือพอดีว่าต้องเรียกตัวเองว่าอะไรนะ
ก็เรียกว่าปากกระเป้า
<laughs> พอดีวันนั้นลูกค้าคนไทยพอดีเป้าเนี่ยกำลัง
ให้บริการอยู่
ให้บริการลูกค้าท่านอื่นอยู่แต่ทีนี้มีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา
อ่า อ่าฮะ
โดยที่กำลังในระหว่างที่เป้ากำลังอธิบายเนี่ย คุณลูกค้าก็พูดแทรกเข้ามาเลย
ก็คือกลุ่มใหม่มาก็คือ
ใช่กลุ่มใหม่มาแล้วพูดแทรกมาเลย
ไม่ไม่รอฟังเสียงอะไรทั้งสิ้นว่าเรากำลังบริการคนอื่นอยู่นะคือฉันต้องการจะบอกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
มันไม่บริการฉันล่ะ ฉันก็เป็นลูกค้าเหมือนกันเร็วๆหน่อยสิอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งบางทีพนักงานในร้านก็มีจำกัดคือดูแล การที่ทัวร์เข้ามาครั้งหนึ่งเนี่ยคือ
ใช่
เข้ามากันยี่สิบสามสิบคนดูแลไม่ทั่วถึงแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่แล้วพนักงานทางร้านมีแค่ประมาณสองสามคนสามสี่คนแค่นี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก็มีเจ็ดแปดคนแต่ว่าก็คือ
อ่าฮะ ก็ดูแลไม่ทั่วถึง
มัน คือก็ต้องวิ่งก็ต้องวิ่งหยิบของอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เลยอยากขอฝากคนไทยนิดนึงที่มาที่นี่ ให้ ยังไงล่ะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือคือว่าเขาก่อนที่เคยบอกใช่ไหมว่า คือ คือไม่รู้ทำเหมือนกับว่าเราเป็นคนใช้หรือเปล่าใช่ไหม คือขายรองเท้าก็จริงโอเคแล้วก็ เราก็หยิบรองเท้าให้ใส่รองเท้าให้บางที
อ่าอ่าใช่อันนั้นอันนั้นเป็นปกติอยู่แล้วที่พนักงานขายรองเท้าที่ญี่ปุ่นต้องใส่รองเท้าให้ผู้โดย
ก็โดนสะบัดรองเท้าใส่หน้า
ผู้ ผู้ให้ลูกค้าแต่คือบางท่านเนี่ย คือเป็นคนไทยก็เข้าใจ แล้วคนไทยก็ค่อนข้างที่จะถือเรื่องเท้าใช่ไหมคะถึงถ้าพนักงานญี่ปุ่นมาบริการก็ตามแต่ว่าการที่ยกเท้าขึ้นมาแล้วพนักงานนั่งอยู่ที่พื้น
อ่า ใช่ อ่าใช่
แล้วเรายกเท้าขึ้นมาอยู่ระดับเกือบถึงหน้าเขาเนี่ย มัน ก็ดูไม่ดีอยู่
คือถ้าเกิดสมมติเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็จะไม่คิดอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่ ค่ะ
กรุณาคิดสักนิดหนึ่งก็ดีคิดซะว่าสมมติลูกคุณน่ะกำลังทำตำแหน่งนั้นอยู่หรือแฟนคุณกำลังทำตำแหน่งนั้นอยู่แล้วคุณจะรู้สึกอย่างไร นะแล้วก็มารยาทอีกอันหนึ่งก็คือเวลามา ไม่ว่าไม่ต้องที่ญี่ปุ่นจากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องมีคิวใช่ป่ะถ้าเกิดเราเห็นพนักงานเขาบริการคนอื่นอยู่แล้วก็โอเคเราต้อง ต้องใจเย็นนิดนึงคือต้อง รอคิวนิดนึงใช่ไหมถ้าเกิดเห็นโอเคเขาว่างแล้วเขาให้บริการลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงจะโอเคเข้าไปหาเขาได้ไปถามอะไรเขาได้
อ่าใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการลัดคิวถึงลูกค้าจะมาบอกให้พนักงานลัดคิวให้แต่การลัดคิวที่ญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องที่
หยาบคายมากๆถือเป็นเรื่องที่หยาบคายมาก
ไม่สมควรมากๆ <laughs> คนญี่ปุ่นต้องตามคิวอย่างเดียวนะคะ
ๆใช่
ห้ามลัดคิวห้ามแซงคิวเด็ดขาด
ใช่อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะไม่งั้นนักท่องเที่ยวของคนไทยในนักท่องเที่ยวไทยในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูเหมือนกับว่าเป็นนักท่องเที่ยวอีกประเทศหนึ่งที่ชอบเข้ามาในประเทศไทยแล้วเราไม่ชอบเขาเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้แบบนั้นเกิดขึ้นกับคนไทย ไม่อยากให้แบบนั้นเกิดขึ้นในสายสายตาคนญี่ปุ่นกับคนไทยนะ เพราะฉะนั้นฝากตรงนี้ไว้ด้วย อ่ะสุดท้ายมีอะไรจะฝากไว้ไหม อ่ะไม่มีก็จบ
<laughs> หมดเร็ว
อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าดูต่อไปว่าบิวซังจะมาบ่นอะไรให้ฟัง